ก็เขารู้เนี่ยฮะก็คุณเคยได้ยินว่า
อ๋อค่ะ
sell on fact buy on rumor ไหมกลับทางนะฮะ
อ่าตำแหน่ง
sell on fact buy on rumor เนี่ยมันกลับทางกัน
ค่ะ
คราวนี้เมื่อ
ครับ
rumor คือเรื่องคนนู้นจะโจมตีคนนี้จะโจมตีในที่สุดเฟดเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยก็พังกัน
ค่ะ
ครับ
หมดอันนี้มัน rumor ครับเมื่อเป็น fact เรียบร้อยแล้ว ตัดสินใจไม่เรียบร้อยแล้วจะขึ้นหรือไม่ขึ้นยังไงก็ตามไม่เกี่ยว เมื่อ rumor มันเปลี่ยนเป็น fact แล้วว่าเทรนด์มันกลับทันทีเลยขึ้นทันทีเลยแล้วเทรนด์ที่ขึ้นทันทีเนี่ยมันลงมาถ้าเรารอบนี้เนี่ยเป็น 3 4 ของ Grand Cycle เนี่ยแล้วกำลังขึ้น wave 5 ซึ่งเป็น expanded ก็เป็น 1 2 3 4 5 1 2 อันเนี้ยลงมาที่ 78.6 88.7 พอดี
ครับ
น่าสนใจ น่าสนใจ
อืม
อืม
นอกจากว่ามันจะมีอะไรต่อไปอีก ซึ่งนึกไม่ออกเพราะมันหมดแล้วนี่เฟดมาครั้งสุดท้ายวันนี้ ไทยก็มาแล้ว จีนมาแล้ว อเมริกันมาแล้วก็มาแล้ว มีใครตีต่ออีกล่ะ
อืม
ถ้ามีใครตีต่ออีกมันก็ลงอีก
อืมอืม
นะฮะแต่ดูแล้วมันหมดแล้ว
ครับ
นะฮะและก็มันลงมาแตะ
อืม
แนวรับทางฟิโบนัชชีพอดี มันมีความเป็นไปได้ที่ว่าตรงนี้
ค่ะ
จะเป็นฐาน whale เนี่ยก็เข้าแน่ๆครับตรงนี้นะฮะ
ครับ อืม
อืม
นะพวกที่ซื้อon average DCA เรื่อยๆ ก็เข้าแน่ๆ ตรงนี้เข้าไป
ครับ
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าในทางการเก็งกำไรเนี่ยยังไม่ปลอดภัยที่จะเข้า ต้องรอสัญญาณ
อืม
อืมอืมอืมค่ะ
ก่อน แต่ในแง่ของการเป็น reserve ของบริษัทใหญ่ๆ เห็นไหม เขามี reserve เป็นอย่างนี้
ครับ
หรือทางรัฐบาลหลายประเทศ ก็เริ่ม reserve เป็นบิตคอยเห็นไหมพวกวาฬตัวใหญ่ๆ
อืม
เนี่ยเขาซื้อตอนนี้แหละครับ
อืม
วาฬตัวใหญ่ๆ พวก speculator เล็กๆ ก็รอก่อน รอให้มัน confirm ไม่เรียบร้อยก่อน เนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองดูสภาวะ เรื่องใหญ่ๆ ของบิตคอยของโลกเนี่ย
อืม
ถ้าเขาโจมตีกันขนาดนี้นะฮะ แล้วมันยก low ขึ้นมาเนี่ยเดิม low มันอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ
อ่าฮะค่ะ
ครับ
มันยกขึ้นโจมตีปั้งลงมา low ยกขึ้นไป ขึ้นไปสูงโจมตีปั้งลงมา low กลายเป็นตรงนี้ ขึ้นไปสูงโดนโจมตีถล่มโครมลงมา
อืม
อืม
low ยกขึ้นอีกแล้ว
ค่ะ
ครับ
ถ้า low มันต่ำลงสิฮะ ถึงค่อยมีconcern ว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็น หนึ่งยักษ์ที่นี่แล้ว A B C ลงมาถึงตรงนี้
อืม
12,000ประมาณ 12,000เป็นไปได้นะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ถ้า
ค่ะ
low ยังยกอยู่ไปเรื่อยอย่างเงี้ยเนี่ย แสดงว่า demand ของมันในส่วนซึ่งเป็น store of wealth เนี่ยมีกำลังจริงๆ
ครับ
เอามาเก็บเป็น reserve currency ของประเทศต่างๆ
อืม
ของประเทศของกองทุนใหญ่ๆเขาเริ่ม reserve กันแล้วเห็นไหม
อืม
แต่ถ้ามันตีลงมาง่ายๆ ทะลุลงมาเลยนี่ก็แปลว่า demand ของมันในฐานะที่เป็น speculative asset เนี่ยมีกำลังมากกว่า
ครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นการที่มันลงมาอย่างนี้แล้วหยุดได้เลยได้ แปลว่ามัน shake off มันสะบัดไอ้พวก แมงเม่าออกไปแล้ว
อืม
อ๋อค่ะ
แล้วหาฐานที่แท้จริง ฐานที่แท้จริงคืออะไรคือ
ครับ
demand ของความต้องการที่จะเป็น reserve
อืม
นะฮะ reserve อย่าลืมว่าค่าต้นทุนการผลิตบิตคอยน์เนี่ยมันอยู่ที่
ครับ
20,000 กว่าดอลลาร์
ค่ะ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะลงมาอีก target 10,000 กว่านี่เป็นเรื่องซึ่ง ยากที่จะพิจารณา เพราะมันมีต้นทุน
อืม
absolute ต้นทุนเลย ค่าขุดนะฮะเหมือนค่าทำเหมืองอะนะฮะ
ค่ะ
มันประมาณ 20,000 กว่าดอลลาร์
ครับ
ถ้าเราสามารถหาแหล่ง energy ที่ถูกที่สุดได้ 20,000 กว่าดอลลาร์
ครับ
แต่ถ้าแหล่ง
ครับ
energy แบบเมืองไทยนะฮะ ตอนนี้ต้นทุนเราเกินราคาไปแล้ว
อืม
เกิน
นะ
37,000นะครับคุณลุง
เกินเพราะค่าไฟเมืองไทยเราเกือบจะแพงที่สุดในโลกนะฮะ
อ๋อ
อืม
ประเทศเรานี่เป็นประเทศซึ่งร่ำรวยมาก ประชาชนทุกคนจ่ายทุกอย่างแพงมากหมด
อืม
นะ
อืม
ค่าไฟก็แพง ทางด่วนก็แพง ค่าแก๊สก็แพง
อืม
อืม
น้ำมันก็แพง อาหารก็แพง
อืม
ทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
แพงหมดนะเพราะฉะนั้นต้นทุนการผลิตในประเทศไทยของบิตคอยน์เนี่ยทำไม่ได้ นานละ
ครับ
ค่าไฟแพงเกินไป
อืม
แต่ว่าค่าไฟที่ถูกๆยังมีอีก
ครับ
เช่นที่ลาว
อืมอืม
เขื่อนต่างๆที่ลาวเนี่ยนะฮะเขาผลิตไฟขายให้กับรัฐบาลแต่มันเกิน
อืม
ไฟส่วนที่เหลือเนี่ยเขาขายให้มาผลิตบิตคอยน์ทำ Bitcoin mining เนี่ยประมาณบาทกว่าๆของเรามัน4
อืม
บาทกว่านะ
4 บาท
เล่นไป
ครับ
ของเขาบาทกว่าๆเอง
อืม
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ใครเข้าไปได้สัญญาก็ขุดได้
อืม
แต่ต้นทุนตรงนั้นถึงจะต่ำยังไงก็ตามมันออกมาประมาณ 20,000 กว่าดอลลาร์ต่อหนึ่งบิตคอยน์อยู่ดี
อ๋อ ครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นบิตคอยน์ที่จะลงมาต่ำกว่านี้คิดว่าในทางต้นทุนการผลิตเนี่ย
ค่ะ
ยากครับ ยาก
อืม
อืม
ยาก
นี่คุณลุงคะวาฬที่เข้าไปเก็บในจุดจุดนี้แสดงว่าเขามองเห็นอะไรยังไงบ้างคะคุณลุงคืออาจจะหวังเรื่อง
ครับ
speculate หรือว่าหวังเรื่องของเป็น storage of wealth อะไรที่คุณลุงว่าไว้หรือเปล่าหรือไงคะ
วาฬนี่เขาไม่หวัง speculate นะฮะ วาฬนี่เขาหวังเป็น
ค่ะ
store of wealth อย่างเดียวนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ส่วนการ speculate เนี่ยเขาเอาไอ้ store ที่ออกมาทำเรื่องอื่นอีกทีหนึ่งฮะ แต่อันนี้เขาเอาเก็บเป็นคล้ายๆเป็นเงินคงคลังของประเทศอะ
ครับ
เอาคิดดูประเทศไทยเนี่ยนะต้องหลายปีมาแล้วที่หลวงตามหาบัวท่านให้เก็บเป็นทองคำนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเชื่อท่านวันนั้นนะ เอาเงินดอลลาร์ที่มีทั้งหมดไปซื้อทองคำเอาไว้นะป่านนี้เรารวยไม่รู้เท่าไหร่ละทอง
ค่ะค่ะเนี่ย
ขึ้นจากวันนั้น เห็นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
เงิน reserve currency เนี่ยนะเราถูกบังคับ โดยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะให้เก็บเป็น
ครับ
US ดอลลาร์
ครับคุณลุงครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้
งั้นครับ
คนมันเริ่มรู้แล้วว่าเก็บเป็นบิตคอยดีกว่าหลายประเทศเลยฮะ
อืมครับ
เห็นไหมฮะ
เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเอาตัวของราคาตลาดของบิตคอยก็คือคุณลุงให้สังเกต30,000ต้นๆเนี่ยไม่ควรหลุดถ้าไม่หลุดเนี่ยแถวนี้ก็ไม่แพงแต่ถ้าเก็งกำไรต้องรออีกพักหนึ่งผมเข้าใจถูกไหมครับ
เข้าใจถูกครับ ถ้าจะเก็ง
อืม
ครับ
กำไรเนี่ยร้อยคือบัญชี 3บัญชีอย่างที่ผมบอกอะบัญชีแรกเป็น
ค่ะ
store of wealth บัญชีที่
ใช่
อืม
2เป็นการลงทุน บัญชีที่3เป็นการพนัน